ถ้าหากว่าคุณกำลังเหงา ถ้าหากว่าคุณกำลังเศร้า หากว่าคุณกำลังท้อใจ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Bayan Channel นะคะ พบกับ Bayan เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะได้ประกาศว่ามีชุดแพทย์เคลื่อนที่ทหารนะคะ มาให้บริการประชาชนในหมู่บ้านนะคะ ก็เลยถือโอกาสตามพี่สาวกับน้องสาวมาชมบรรยากาศการให้บริการของชุดแพทย์เคลื่อนที่ทหาร ซึ่งจุดให้บริการสำหรับวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่โรงซ่อมและเก็บเครื่องมือประมงโครงการฟื้นฟูทะเลไทยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่ามีบริการอะไรบ้างนะคะ ฉันก็เข้ามาถึงในอาคารแล้วนะคะ ซึ่งจุดบริการที่หนึ่งเนี่ยเป็นจุดบริการแจกแว่นสายตานะคะ ตรงนี้พี่สาวแล้วก็น้องสาวงั้นก็เข้าไปนั่งที่ประจำจุดเพื่อลองสวมใส่แว่นนะคะ มีหลานตัวน้อยยืนจุกยิกจุกยิกอยู่ด้วยนะคะ แว่นตานี้จะเป็นแว่นตาสำหรับคนที่สายตายาวนะคะ ซึ่งยันก็หมดสิทธิ์และก็น้องสาวก็หมดสิทธิ์เช่นกันค่ะ ซึ่งใครที่สวมใส่แว่นตานี้ได้นะคะ ก็สามารถรับกลับบ้านได้เลยนะคะ จุดที่สองบริการตรวจวัดความดันให้กับประชาชนนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่แพทย์ทหารนะคะ คอยตรวจวัดความดันให้กับประชาชนเนาะ แล้วก็ประชาชนก็เข้ารับการใช้บริการพอสมควรนะคะวันนี้ไม่ว่าจะเป็น วัยกลางคนหรือว่าจะเป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ ก็เข้าใช้ บริการกันทั่วหน้าเลยนะคะ ก็ถือโอกาส ถ่ายภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ให้บริการประชาชนนะคะ ที่ตำบลกำพวน อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนองของเรานะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เสียสละเวลามาให้บริการนะคะ แล้วก็ดูแลสารทุกข์สุขดิบของประชาชนนะคะ ในอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยบันทึกข้อมูลของประชาชนที่เข้าใช้บริการวันนี้นะคะ ก็เป็นการเรคคอร์ดเนาะเก็บชื่อ แล้วก็ขอเป็นบัตรประชาชนนะคะ เพื่อแสดงตัวตนการเข้ารับใช้บริการวันนี้เนาะ ตรงทางเข้าด้านหน้านะคะ จะมีเจ้าหน้าที่อสมนะคะ คอยแจกแอลกอฮอล์ให้กับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการล้างมือเนาะ แล้วก็มีการตรวจวัดไข้ให้ด้วยนะคะ จุดที่สาม บริการตรวจเช็คและสอบถามอาการของผู้เข้าใช้บริการนะคะ โดยที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะ ฟังอาการของผู้เข้าใช้บริการและได้มีการจดรายละเอียดและก็สั่งยานะคะ เพื่อที่ให้ไปรับยาณจุดต่อไปนะคะ
ไป อาจจะตรวจ
ต่อไปจุดที่สี่นะคะ บริการจ่ายยาให้กับประชาชนนะคะ หลังจากที่ทางประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในวันนี้นะคะ ได้มีการตรวจวัดความดันและให้ข้อมูลอาการเจ็บป่วยต่างๆให้กับทางเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย จะมีการจ่ายยาและให้มารับยาที่จุดๆนี้นะคะ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีเลยนะคะ และทางเจ้าหน้าที่เองก็ให้บริการอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ก็ให้บริการประชาชนอย่างเต็มที่เลยนะคะ โดยการจัดเรียงยาให้ตามใบสั่งนะคะ และจัดเรียงตามคิวเลยค่ะ เห็นบรรยากาศก็อบอุ่นนะคะ แล้วก็การให้บริการของเจ้าหน้าที่ก็เป็นกันเองมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็ยังคงมีประชาชนทยอยกันเข้ามาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องนะคะ และทางเจ้าหน้าที่เองก็ให้บริการอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยทีเดียวค่ะ เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมพื้นที่สำหรับการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ เพื่อเก็บเป็นที่ระลึกนะคะ
มองกล้องนะครับ พี่น้อง หนึ่งสอง ภาพหนึ่งนะครับหนึ่งสอง
เมื่อรับการเข้าใช้บริการเรียบร้อยแล้ว เราก็จูงมือกันกลับบ้านเลยค่ะทุกคน ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Bayan Channel นะคะ
ยาฆ่าเชื้อยาแก้แพ้
อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์
ยาแก้ไอ
กดแชร์
อ่ายาแก้ไอ
แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
มี แบบอมมาไว้แก้ไอ
และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเราเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ยายังมาเลยบ่อย ยายังมาเลยนะยา เล็บหนาวแล้วแต่เดี๋ยว